ถ้าเราพูดถึงโดรนพลีชีพ หลายคนอาจนึกถึงเทคโนโลยีจากประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา รัสเซีย หรืออิหร่าน แต่เชื่อไหมครับว่าวันนี้ประเทศไทยก็สามารถผลิตโดรนพลีชีพของตัวเองได้แล้วครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่แนวคิด ไม่ได้แค่จำลอง แต่คือของจริงที่ผ่านการทดสอบจริง และกำลังถูกนำเข้าสู่ระบบยุทธการของกองทัพไทย
สวัสดีครับ นี่คือจัดจ้านพอดแคสต์ รายการที่พาคุณไปรู้ทันข่าว เข้าถึงเบื้องลึกของนวัตกรรมและอาวุธใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องในหนัง แต่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกจริง ๆ
และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักโดรนพลีชีพฝีมือคนไทย ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยกองทัพอากาศไทย นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของความมั่นคงทางทหารของชาติ
โดยชื่อเต็มของโดรนรุ่นนี้คือ เค บี ยู เอ วี เป็นกลุ่มของโดรนโจมตีแบบคามิคาเซ่ หรือเรียกง่ายๆว่าโดรนพลีชีพ พุ่งเข้าเป้าแล้วระเบิดทันที
โครงการนี้ได้รับการผลักดันจากหลายหน่วยในไทย ทั้งโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทรกษัตริยาธิราช กรมสรรพาวุธทหารอากาศ และศูนย์แอโรเทค ที่ทำวิจัยและพัฒนาทางเทคโนโลยีการบิน
สิ่งที่น่าทึ่งคือทุกส่วนของโดรนถูกผลิตโดยคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่ประกอบ แต่รวมถึงระบบนำทาง ระบบสื่อสาร และแม้แต่หัวรบก็วิจัยกันเอง
มี สอง รุ่นที่เปิดตัวในตอนนี้นะคะ คือ เค บี ห้า อี ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้า บรรทุกหัวรบได้ประมาณ ห้า กิโลกรัม ระยะทำงานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะกับการโจมตีเป้าหมายใกล้
ส่วนอีกตัวคือ เค บี สิบ จี ใช้เครื่องยนต์เบนซิน บรรทุกหัวรบได้ สิบ กิโลกรัม บินไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงมาก ค่าคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สาม เมตร และถ้าใครยังสงสัยว่า โดรนที่ผลิตในไทย พิสัยแค่ ห้าร้อย กิโลเมตรนี่ มันเพียงพอไหม ขอตอบตรงนี้เลยครับว่า มากพอจะคุมเกมในภูมิภาคได้แล้วครับ
เพราะลองคิดดูนะคะ แค่เราตั้งจุดยิงอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เช่นที่อุบลราชธานีหรือจันทบุรี โดรน เค บี สิบ จี สามารถบินได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่า
มันครอบคลุมได้เกือบทั่วประเทศกัมพูชาครับ จากจุดยิงในอีสานตอนล่าง โดรนสามารถเข้าถึงกรุงพนมเปญได้สบาย ระยะเพียง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น
และถ้ายิงจากภาคตะวันออก เช่นจันทบุรีก็สามารถเข้าถึงเมืองท่าสำคัญอย่างสีหนุวิล ซึ่งอยู่ลึกลงไปทางใต้ของกัมพูชา ได้ภายในรัศมีเพียง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
นี่หมายความว่า โดรน เค บี สิบ จี ที่ไทยพัฒนาเอง สามารถเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญในกัมพูชาได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางการปกครอง เขตเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ผ่านเรดาร์แนวชายขวด
ไม่ใช่เพื่อโจมตีนะคะ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าหากเกิดการเผชิญหน้าจริง เราก็สามารถตอบโต้ได้ในทันที โดยไม่ต้องรอซื้อของนอก หรือรอการอนุมัติจากประเทศผู้ผลิตอาวุธ
และเมื่อรวมกับความสามารถในการบังคับทิศทางแม่นยำ ระบบนำทางแบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ที่คลาดเคลื่อนเพียง สาม เมตร ทำให้สามารถพุ่งเข้าเป้าแบบเฉพาะเจาะจงได้ โดยไม่ต้องหว่านระเบิด
นั่นหมายความว่า ถ้าระบุพิกัดของเป้าหมายได้แม่น โดรนนี้สามารถพุ่งเข้าเป้าโดยตรง ระเบิดเฉพาะจุด ลดการสูญเสียในวงกว้าง
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพ แต่คือเรื่องของต้นทุนด้วยครับ เพราะการที่เราสามารถผลิตเองได้ เท่ากับลดการพึ่งพาต่างประเทศอย่างมาก
และในยุคที่สงครามมีความไม่แน่นอนสูง การพึ่งพาของนอกอาจเสี่ยงทั้งเรื่องการควบคุม การส่งมอบ หรือแม้กระทั่งการถูกตัดเทคโนโลยีเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน
การมีอาวุธผลิตในประเทศแบบนี้ ช่วยเสริมความมั่นคงระดับยุทธศาสตร์ได้จริง อย่างยูเครนในสงครามกับรัสเซีย ก็อาศัยโดรนพลีชีพราคาถูกพลิกสถานการณ์หลายสมรภูมิครับ
ในกรณีไทย การมีโดรนประเภทนี้จึงช่วยเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพ ไม่ใช่เพื่อรุกรานใคร แต่เพื่อยืนยันว่า ถ้ามีใครรุกรานเรา เราก็พร้อมตอบโต้ได้ในทันที
อีกจุดเด่นที่น่าภูมิใจคือ ระบบนำทางของโดรนชุดนี้ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ทำให้ไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณภายนอกมาก สามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนสัญญาณได้
และทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายใต้ต้นทุนที่ต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับซื้อของจากต่างประเทศ ไม่ต้องจ่ายค่า license ไม่ต้องจ่ายค่าแบรนด์ จ่ายแค่ค่าแรงและวัตถุดิบในประเทศ
แต่มากกว่าความคุ้มค่าคือ ความมั่นใจที่ว่าเรามีเทคโนโลยีในมือ พร้อมปรับปรุง พัฒนา และผลิตได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องรอคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ
มันคือจุดเริ่มต้นของการพลิกโฉมความมั่นคงไทย จากประเทศผู้ซื้อไปสู่ประเทศผู้สร้าง เป็นเรื่องที่เราควรภูมิใจมากๆ
คำถามที่ตามมาคือ แล้วอะไรคือความท้าทายต่อไป คำตอบคือการผลิตในเชิงปริมาณ เพราะตอนนี้เรามีต้นแบบแล้ว แต่การบรรจุในกองทัพยังต้องใช้การจัดสรรงบประมาณ
ถ้าได้รับการสนับสนุนเต็มที่ไม่ใช่แค่กองทัพอากาศ แต่กองทัพบกและกองทัพเรือก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันที โดยปรับ payload ให้เหมาะกับภารกิจแต่ละแบบ
และแน่นอนว่าการพัฒนาแบบนี้ยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการบิน การป้องกันประเทศ และการวิจัยด้านอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศให้เติบโต
วันหนึ่งอาจมีเอกชนไทยที่สามารถส่งออกเทคโนโลยีนี้ไปต่างประเทศได้ และกลายเป็นรายได้เข้าประเทศ ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงเท่านั้น
ฟังมาถึงตรงนี้ คุณคงเห็นแล้วว่าโดรนพลีชีพฝีมือไทยไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือความจริงที่จับต้องได้แล้ว
ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ความมั่นคงไม่ได้มาจากการซื้อของแพง แต่มาจากการสร้างเองให้ได้และพึ่งพาตนเองได้
คุณกำลังฟังจัดจ้านพอดแคสต์ รายการที่จะพาคุณไปดูมุมใหม่ของโลก ผ่านเสียงที่กล้าเล่าในสิ่งที่กระแสหลักอาจมองข้าม
แล้วคุณล่ะคะ พร้อมจะเชียร์ฝีมือคนไทยแท้ๆหรือยัง
ติดตามพอดแคสต์ใหม่ทุกวัน ถ้าคุณชอบความจริงที่ไม่มีฟิลเตอร์ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันตอนหน้า